สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยในเซิร์ฟเวอร์7-Eleven User นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปกันมาทั้งหมด 2 วันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็มาแป๊บเดียวนะครับเป็นมาทำอะไรมากนะมาอัปเดตให้ฟังเฉยๆนะครับว่าตอนนี้ครับพลังของผมก็อยู่ที่1,490,000เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คืออีกหมื่นเดียวอ่ะผมจะขึ้นเป็น1.5 ล้านแล้วนะ เดี๋ยววันนี้แบบมาดันพลังกันสักนิดสักหน่อยนะแต่ top เซิร์ฟไม่ใช่คุณ Stronger X นะ ดูทรงแล้วน่าจะย้ายเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคุณน่อนนะจากOverpunch นะ ทีมก็ประมาณนี้นะ แต่ทำไมเขาใส่ราชาวัคซีนแมนไม่ใช่ <laughs> นะครับตัวละครสุดแกร่งเดี๋ยวนี้ผมก็อยู่ top 100อยู่นะ ว่าไปก็เป็นกาโร่ครับ เร็ว301เร็ว206เร็ว206เร็ว220เร็ว279เดี๋ยวนะ ผมเร็ว400เอาจริงผมขึ้น top เซิร์ฟได้ไหมเนี่ย มันมาท้าตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ เว้ย what อ๋อ top เซิร์ฟเขามีบองเลขเราจะไปชนะได้ไงเหรอโซนิก5ดาวด้วย แต่อันดับ5เนี่ยเราถ้าแบบเราไวกว่าเราชนะได้นะเดี๋ยวไปลองตีกับ top เซิร์ฟดีกว่าผมสงสัยว่าเร็วตั้ง400หาคนที่แบบไม่มีกาโร่5ดาวไม่ใช่ไม่มีโซนิก5ดาวทำไมวะทุกคนอ้าวผมตบ top เซิร์ฟคุณหวังสี่เจ้าถ้ามีแบบโซนิก5ดาวเนี่ยก็คือไม่ทันละนะครับเขา buff แน่นอนคุณ Stronger X เขาก็มีกระบองเหล็กนะเพราะเราก็เลยแพ้กระบองเหล็กแล้วชนะอันดับ7ของเซิร์ฟเลยเหรอ เวอร์มาก ขออีกที ผมคือสี ผมคือสีแดง เฮ้ย ไม่ใช่นี่ ผมถูกแล้ว อ้าว แล้วเมื่อกี้ชนะได้ไงวะ โอ้โห ต่อยที100 ล้านเลยเหรอ แล้วผมชนะได้ไงวะทุกคน นั่นสิ เขาต่อยทีเป็น100 ล้านอ่ะ เอ้ย มันชนะได้ไงวะ ผมขออีกที ผมขอเร็วๆเลย ฮะ ชนะ top เซิร์ฟเลยเหรอ บ้าบอ เนี่ยเขาต่อยมาอ่ะ 90 ล้าน อ่ะ อีกที100 ล้าน ปัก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  ปัก 40 ล้านเอง เขาต่อยแรงกว่าเราเท่านึงอ่ะ วายวะ เมื่อกี้คือผมชนะใช่ไหม อ่ะ แต่ speed เขาไวกว่านะ หรือรอบสุดท้ายเขาจะต่อยเราไม่ตายเหรอ ไม่ get ว่ะทุกคน <laughs> มันขึ้นว่าเราชนะได้ไงวะ อ่ะ นี่งงจริง แต่ใน arena ไม่ต้องห่วงผมไม่ชนะใครอยู่แล้ว อือฮึ หรือเพราะซอมบี้แมนเขาตายเหรอ ซอมบี้แมนมันมี buff ความเร็วเหรอ นะ พอซอมบี้แมนตายแล้ว buff หายเงี้ยเหรอ ปึ๊บ ก็ไม่นะ <laughs> คืออะไรวะ ทำไมผมชนะได้วะ สะท้อนเหรอ หรือว่าลูกไฟเขาหมด อ่ะ ท้ายราว6ปั๊บ อ่ะ เข้าราว7อ๋อ ลูกไฟเขาหมด <laughs> วายวะทุกคน เขา ลูกไฟหมด อ๋อ เขาไม่มีตัวคอ เขาไม่ได้ใส่ตัวคอมา อ๋อ ก็ว่า <laughs> แบบนี้ก็มีเว้ย นี่คอปู ถ้าเราไวกว่าเราก็ชนะครับ โอเค ทำไมวะ ทำไมเขาไวกันจัง ผมพลาดอะไรปะ ใครรู้นะว่าผมช่วยบอกผมทีนะ เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันไวกว่าเดิมแล้วนะ เพราะว่านอกจากปั้นโซนิกเนี่ย ได้ตรงนี้อีก30 นอกจากจะปั้นโซนิกเนี่ยผมก็ไม่รู้วิธีแล้วนะว่าผมควรทำอย่างไรนะครับ คือผมซื้อของซื้ออะไรอะ เพชรจะหมดแล้วเนี่ย เพื่อไอ้โซนิกตัวเดียวเนี่ย <laughs> นี่ เหลืออีก3ช่องนะ ก็4 เหลืออีก4ช่อง นับเลขยังไงวะ เฮ้ย ตอนนี้ผมเร็วสุดๆแล้วนะ เร็ว400เลยนะ หรือมันยังไม่พอ โซนิกก็300อัพดาวอะไรผมจะหมดตัวแล้วนะครับ เรารีหาโซนิกไม่5ดาว จะเจอไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวลองดูอันดับ99นะ เราจะติดท็อป100ไหมนะ ปึ๊บ มา เฮ้ย เขาว่าเริ่มไวกว่าแล้วว่ะ เมื่อกี้ผมสู้ไปเยอะเลยแบบผมช้าช้า มันเร็วได้กว่านี้ถูกต้องไหม โอเค ท็อป100แล้วครับ ฮึบ หาโซนิกที่ยังไม่5ดาวมา 69ก็ยังช้ากว่าอยู่ดีว่ะ ทำไงวะทุกคน <laughs> ทำยังไง ผมไม่รู้ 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 ผมทำยังไงผมจะติดท็อป100เอ้ย ไม่ใช่ ติดท็อป100แล้ว <laughs> ทำยังไงถึงจะไวกว่าเดิม ตอนนี้กาโร่ผมเท่าไหร่วะ 1,600,000 เอ้ย 600,000 <laughs> 1,600,000อะไรนี่ผมทำอันนี้ไปเยอะมากนะ เอาป่องม่วงไปใช้นะครับ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรให้เราแบบ อัพเวล เอ้ย อัพพลังนะครับ นอกจาก ไอ้นี่ มาดูว่าจะถึง1,500,000หรือเปล่า ดูผมอัพไปอ่ะ 70หมดแล้ว อัพพวกนี้ให้ถึง50ก่อน โซนิก โซนิกยังใส่ของม่วงอยู่เลยเนี่ย ปึ๊บ ชึบชึบ ชึบชึบไม่ถึงว่ะ ไม่น่าถึงว่ะทุกคน
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃して。
เปลืองด้วย อ๋อ มีนี่ ปึ๊บ อัพสักหน่อย เลเวล70ไป เว้ย
戦う前から負けていたんだ。何度やっても結果は変わらん。
ชึบ แล้วก็โซนิก อยู่กับเรายาวๆครับ เอาไป ได้เยอะสุดเท่าไหร่อ่ะ 50ฮะ ไปเน้น damage ไปเลย ทอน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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเค เอ้า และตอนนี้นะครับ พลังของเราขึ้นมาเป็น1,500,000 yes sir <laughs> อันดับ top 100ยัง148นะ Oh my gosh อันดับตอนนี้148แล้วนะ โอเค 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 ไอเนี่ย เมื่อวานนะผมไม่ได้กดเลยนะ เพราะว่า <laughs> มัน500อ่ะ ดวงคนในกิลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอโทษที่หายไป 1-2 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยมาอัพคลิปมาอัปเดต ID ให้คนดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้นะ หลายๆคนก็เริ่มเลิกกันไปแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เลิกนะครับ เพราะว่าก็คงเล่นเรื่อยๆครับ เพลินๆชิวๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะ